สวัสดีนะครับ วันนี้พบช่องสวนทางบ้านนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตเนื้อเยื่อบุษราคัมด่างเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละกระถางเลยนะครับ เริ่มจากกระถางนี้นะครับ นี่นะครับ กระถางที่สองนะครับ นี่นะครับ ครับ กระถางที่สามนะครับ สามนะครับ กระถางที่สี่นะครับ นี่ใบเหลืองมาเลยนะครับ นี่นะครับ ความด่างนะครับ ตอนนี้จะเป็นฟอร์มกอนะครับ แต่ไม่รู้น้องเขาจะด่างอีกหรือเปล่านะครับผม เพราะเปิดใบเขียวมาหลายใบอยู่นะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับ ก็มีความด่างอยู่นะครับ ใบเก่าเขาอะแต่ใบใหม่มาเขาเขียวนะครับ ก็เลยแบบเออเก็บไว้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ต้นนี้จะเป็นจะเป็นฟูมินนะครับ มีสองต้นนะครับ มีสองเกาะเป็นฟอร์มกอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่างเหลือง นี่ใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุด นี่นะครับ อันนี้ใบล่าสุดนะครับ นี่นะครับ เขามีความด่างแบบกระจายอยู่นะครับผมใบล่าสุดใบเนี้ย นี่ครับ ลองเก็บไว้ลุ้นดูนะครับเผื่อตอนโตเขาจะด่างนะครับเพราะนี่เขาก็มีความด่างอยู่ นี่ครับ กระถางสุดท้ายนะครับ อันนี้ใบล่าสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ได้มาใหม่นะครับ ซื้อมาในนามบุษราคัมด่างนะครับ บุษราคัมด่างนะครับแต่สองใบล่าสุดเขาเป็นเป็นออกมาเป็นใบเผือกนะครับมันเป็นฟูมิน แต่ใบเก่าเขาที่ตัดออกไปมันด่างนะครับผม เขาไม่ได้เสียนะครับเพราะที่ว่าแบบตอนเอาออกมาอนุบาลแล้วแบบเหมือนมันเลอะมันเปื้อนก็เลยตัดออกนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ รอลุ้นตอนโตนะครับพวกเนี้ยรอลุ้นตอนโตนะครับ เนี่ย อันนี้ก็อันนี้นะครับจะเป็น ตัวนี้เป็นก้านส้มนะครับก้านส้มด่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่นะครับ อันนี้ก็ฟูอันนี้ก็ฟูมิน เดี๋ยวพาไปชมฟูมินต้นโตกันนะครับผม นี่นะครับฟูมินนะครับ ตอนซื้อมาตอนซื้อมาใบนี้ก็เป็นหลอนนะครับเลี้ยงไปหนึ่งสัปดาห์ใบนี้นะครับผมหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาก็มาเป็นใบนี้นะครับเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนดินปลูกเขาไปเมื่อกี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ที่เอฟมานะครับซื้อมาสองต้นรวมส่งแล้วยังไม่ถึงสองร้อยนะครับ เดี๋ยวชูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้กำลังแทงใบใหม่มาแล้วนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ในกล้องน่าจะไม่เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับบุษราคัมนะครับ ก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ